สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ครัวสิมาพาซุบมะเขือเนาะค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องแม่ครัวได้เตรียมไว้เนาะค่ะ มีมะเขือพริกหอมกระเทียมเนาะค่ะปลาทูทอดเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็เอาปลาทูมาทอดก่อนเนาะค่ะ หรือบางท่านอาจจะต้มใส่ในมะเขือเลยก็ได้เนาะค่ะ ค่ะต้มมะเขือก่อนเนาะค่ะ ให้มะเขือสุกเนาะค่ะ ค่ะในระหว่างต้มมะเขือแม่ครัวก็สิคั่วหอมกระเทียมพริกไปพร้อมกันเลยเนาะค่ะ ค่ะคั่วพริกหอมกระเทียมก็เปิดไฟอ่อนๆเนาะค่ะ ค่ะพริกสุกแล้วก็มาแกะปลาทูเนาะค่ะ เอาก้างออกให้หมดเนาะค่ะ ค่ะแกะปลาแล้วก็มาโขลกพริกเลยเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเครื่องปรุงแล้วก็ ส่วนประกอบเนาะค่ะแม่ครัวได้พิมพ์ไว้ให้ในคลิปเนาะค่ะ ค่ะโขลกพริกใกล้ละเอียดแล้วเนาะค่ะใส่ปลาทูลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะใส่มะเขือลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะโขลกบ่ต้องละเอียดหลายเนาะค่ะ ค่ะเติมเครื่องปรุงเลยเนาะค่ะ ใส่น้ำปลา1ช้อนเนาะค่ะ น้ำปลาร้าจัก2ช้อนเนาะค่ะ ผงชูรสประมาณช้อนชาได้เนาะค่ะ ต้นหอมผักชีตามเนาะค่ะ ซุบมะเขือเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ ค่ะโขลกให้เข้ากันอีกจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะตำแล้วก็ซิมรสจักหน่อยค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยเนาะค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ตักใส่จานได้เนาะค่ะ พร้อมเสิร์ฟเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องและทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ